โอกาสดีมากๆที่ทีมชาติไทยจะเอาชนะเยอรมัน เยอรมันไม่แข็งแกร่งเหมือนเดิมและที่สำคัญครับเนเธอร์แลนด์พ่ายแพ้ให้กับตุรกีทำให้คืนนี้นะครับถ้าทีมชาติไทยเอาชนะเยอรมันได้เรามีโอกาสจะทะยานเป็นอันดับสิบสองของโลกอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้า สามศูนย์ หรือ สามหนึ่ง และจะกระชากตัวเองครับไปอยู่อันดับที่หกของตารางคะแนน VNL ด้วยและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาพูดคุยกันครับ
ต้องทำอะไรให้ชัด ทั้งการวางแผน การอ่านเกม และมองเป้าหมายให้ชัดตั้งแต่แรก เลือกไฮยาเทีย น้ำตาเทียมคุณภาพของคนไทย
มีตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนต
ช่วยบรรเทาอาการแสบตา
และตาล้าชั่วคราว รวมถึงอาการตาแห้ง
เพียงบิดฝาจุกและหยอด ไฮยาเทียจะกระจายตัวเป็นชั้นเคลือบใส เพื่อปกป้องผิวของดวงตาคุณ
อย่างที่พวกเราทราบกันนะครับว่าคืนนี้นะครับตีสามครึ่งนะพวกเรามีนัดกันนะครับทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติเยอรมนีโอ้ต้องบอกเลยว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีจริงๆนะถ้าเราแพ้เนี่ยโอกาสที่เราจะไม่ติดรอบแปดทีมเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีสูงนะครับแต่ถ้าพวกเราชนะแน่นอนครับนัดอื่นๆจะเป็นโบนัสของเราทันทีครับแล้วก็มันเป็นสิ่งที่มันยอดเยี่ยมมากๆเลยนั่นก็คือทีมอย่างเนเธอร์แลนด์ครับเขาได้แพ้แพ้ตุรกีไปสามต่อศูนย์เซตนะครับนั่นหมายความว่าทีมชาติไทยถ้ากดเยอรมันสามต่อศูนย์เซตหรือสามต่อหนึ่งเซตทีมชาติไทยจะขึ้นเป็นอันดับสิบสองของโลกอย่างแน่นอนครับผมและเรื่องที่เราจะนำเสนอในวันนี้ก็คือทีมชาติเยอรมันก็ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนตอนชิงแชมป์โลกแล้วครับเฮ้ยทำไมถึงไม่แข็งแกร่งโอ๊คมีสองปัจจัยครับมาเสนอเพื่อนๆนะครับปัจจัยแรกเลยก็คือเขาไม่มีคิมเบอรี่ครับแน่นอนเลยครับคิมเบอรี่ที่เราดูกันที่ซาริเย่ได้แหละนะครับเพื่อนบุ๋มบิ๋มเพื่อนเพียวๆนี่แหละครับถือว่าเป็นตัวกำลังหลักของทีมชาติเยอรมันพอสมควรแน่นอนครับการขาดหายไปของคิมเบอรี่ทำให้เยอรมันดูไม่แข็งแกร่งเหมือนเดิมแต่ก็ยังมีความแข็งแกร่งอยู่นะแต่โอ๊คมองว่าความแข็งแกร่งลดลงไม่มากก็น้อยเราเห็นอยู่แล้วว่าคิมเบอรี่มีส่วนสำคัญต่อทีมชาติเยอรมันและซาริเย่มากแค่ไหนการที่ไม่มีคิมเบอรี่แน่นอนครับเขาแข็งแกร่งน้อยลงอย่างแน่นอนครับอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือทีมชาติไทยครับหมายได้พักมาเต็มๆนะพักมาเต็มเหนียวเลยนะครับสำหรับการเล่นสนามที่สองนะครับแน่นอนครับสนามแรกทีมชาติไทยไปตุรกีการปรับตัวเนี่ยมันก็อาจจะรวดเร็วสักนิดนึงนะครับไม่ได้ไปเตรียมตัวนานอะไรแบบนี้นะครับแต่ทีมชาติไทยมาที่บราซิลนี่ได้พักเต็มที่นะครับได้มีศักยภาพทีมที่มันดีขึ้นการเข้าขารู้ใจดีขึ้นเรี่ยวแรงพละกำลังดีขึ้นนั่นโอ๊กหมายความว่าทีมชาติไทยแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนและนี่เป็นการเล่นแมตช์แรกครับทีมชาติไทยไม่มีอาการล้าจากตรงอื่นมาเลยหลายๆคนอาจจะบอกเฮ้ยเยอรมันก็เหมือนกันก็แน่นอนครับแต่ว่าเนี่ยมันเป็นการเจอกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มหวดกันเลยซึ่งตรงนี้ว่าทีมชาติไทยมีโอกาสดีมีโอกาสดีกว่าครั้งอื่นๆนะครับเพราะว่าแน่นอนครับถ้าเราเล่นไปแข่งในคู่ที่สองที่สามเนี่ยทีมชาติไทยนะครับตัวเล็กกว่าใช้แรงเยอะกว่าครับการสึกหรอของร่างกายจะมีมากกว่าทีมที่ตัวสูงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเพราะฉะนั้น การชนกันแมตช์แรกเนี่ยมันเป็นการชนกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไปเจอกันในแมตช์ที่สองแมตช์ที่สามทีมชาติไทยจะสักแปดสิบทีมเขาเก้าสิบอะไรแบบเนี้ยมันก็อาจจะเสียเปรียบนิดนึงเพราะเราตัวเล็กนะต้องยอมรับว่าเราตัวเล็กและใช้แรงเยอะกว่าเขาแต่พอมาชนกันในเกมแรกครับสภาพร่างกายฟิตกันทั้งคู่หนึ่งต่อหนึ่ง ร้อยต่อร้อยชนกันนึกว่าแบบนี้ทีมชาติไทยมีโอกาสที่ดีที่จะเอาชนะเยอรมันได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับโอ๊คมองว่าก็ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ในการดวลกันนะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องส่งแรงใจเชียร์ทีมชาติไทยแหละโอ๊คเชื่อว่าเราจะทำได้แน่นอนแล้วกดแบบ สามศูนย์ แบบนัดเจอแคนาดาเลยนะกดสวยๆแบบนั้นลักทะยานขึ้นอันดับสิบสองแล้วก็ถีบญี่ปุ่นลงมาเราไปขึ้นอันดับที่หกแทนเลยครับแบบนี้จะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับอ่ะแต่จะเป็นอย่างไรทั้งหมดทั้งมวลครับไม่สามารถตอบได้คืนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมชาติไทยจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยกลับมาพบกันใหม่ตีสามครึ่งครับจัดไปครับสวัสดีครับ